ลพบุรีโพสท์ทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการข่าว
รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีทำพิธีส่งมอบบ้านในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคมโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก่ผู้ยากไร้ในพื้นที่ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้มอบหมายให้นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายพิษณุประภาธนานันท์ปลัดจังหวัดลพบุรีนางชนิตาแสงพบโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดระดับอำเภอเหล่ากาชาดจังหวัดลพบุรีชมรมแม่บ้านมหาดไทยเทศบาลตำบลโคกตูมกำนันตำบลโคกตูมผู้นำชุมชนบริษัทห้างร้านภาคีเครือข่ายผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปในพื้นที่รวมทั้งสิ้นประมาณ แปดสิบ คนร่วมกันส่งมอบบ้านในโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคมโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเครื่องอุปโภคบริโภคแก่นางสาวแผนเทพอุทธาอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทับสาม หมู่ที่สอง ตำบลโคกตูม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีโดยมีนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์จากห้องประชุมนริศรานุสรณ์ชั้น สิบเอ็ด อาคาร สิบเอ็ด ชั้นกรมโยธาธิการและผังเมืองนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้เริ่มดำเนินการพร้อมกันทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัดทั่วประเทศมาตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งขณะนี้ได้ดำเนินการแล้วเสร็จทั้ง แปดสิบหก หลังคาเรือนและทำการส่งมอบเป็นทางการพร้อมกันในวันนี้ซึ่งทั้งหมดได้ช่วยยกระดับด้านที่อยู่อาศัยให้ผู้ด้อยโอกาสพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีมีความปลอดภัยยิ่งขึ้นนำมาซึ่งความปลาบปลื้มของประชาชนที่ได้รับความช่วยเหลือและภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมโครงการจากทุกภาคส่วน สำหรับจังหวัดลพบุรีโดยสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีได้ดำเนินงานโครงการซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคมโดยการคัดเลือกจากข้อมูลคนจนหรือคนยากไร้ตามฐานข้อมูลไทย คิว เอ็ม และสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีได้ระดมทุนทรัพย์ในการปรับปรุงซ่อมแซมจากการขอรับการบริจาคการทำกิจกรรม ซี เอส อาร์ ในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างในพื้นที่โดยแยกเป็น หนึ่ง ก่อสร้างบ้านจำนวนหนึ่งหลัง สอง ก่อสร้างห้องน้ำจำนวนหนึ่งหลัง สาม เครื่องนอน เตียงนอน ที่นอน สี่ เครื่องครัว เครื่องอุปโภคบริโภค ห้า รถเข็นของขาย ทั้งนี้ได้คัดเลือกบ้านนางสาวแพนเทพอุทธา ผู้ยากไร้เดือดร้อนด้านที่อยู่อาศัย มีสภาพชำรุดไม่ถูกสุขลักษณะ เป็นบ้านได้รับการคัดเลือกเพื่อซ่อมแซมบ้านให้ผู้ยากไร้ตามผังภูมิสังคม โดยได้รับความร่วมมือจากกำนันตำบลโคกตูม และผู้นำชุมชนในตำบลโคกตูม พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัด นายอำเภอเมืองลพบุรี นายกเทศมนตรีตำบลโคกตูม และผู้มีจิตศรัทธากลุ่มบริษัท ร่วมแรงร่วมใจก่อสร้างบ้านพัก ห้องน้ำ ก่อสร้างหลังใหม่ให้มีความถูกสุขลักษณะ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สรุปค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างบ้านผู้ยากไร้จังหวัดลพบุรีในครั้งนี้ รวมค่าใช้จ่ายทั้งหมด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาท มีผู้ร่วมสนับสนุนค่าก่อสร้างบ้านผู้ยากไร้จังหวัดลพบุรี รวมทั้งสิ้น หนึ่งแสนแปดพันแปดร้อย บาท จำนวนส่วนต่างที่เหลือสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นผู้ออกค่าใช้จ่าย มิสเตอร์โทนี่รายงาน
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัด